มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำค่าเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ยังไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่ พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนคนดี ที่กำลังติดตามรับฟัง รายการพิทักษ์ รักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาพูด เรื่องมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ไปจากความเป็นจริงต่อจากครั้งที่แล้ว มิจฉาทิฏฐินี้ เมื่อว่าโดยองค์ธรรมแล้วก็ได้แก่ทิฏฐิเจตสิกนั่นเอง ทิฏฐิเจตสิกเป็นนามธรรม ที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตเกิดพร้อมกับจิต ดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์เดียวกันกับจิตอาศัยวัตถุเกิดเดียวกันกับจิต ทิฏฐิเจตสิกนี้ประกอบในจิต ที่เป็นโลภะ สี่ดวงด้วยกัน ที่เรียกว่าโลภะมูลจิต ขออภัยที่เรียกว่าโลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ดวง ฉะนั้น เมื่อทิฏฐิเจตสิก ปรุงแต่งจิตของบุคคลใดแล้ว ก็จะทำให้จิตของบุคคลนั้น เป็น มิจฉาทิฏฐิไปก็คือมีความเห็นผิด เห็นผิดในเรื่องกรรมผลของกรรม เห็นผิดในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ว่าทำลงไปแล้วไม่มีผล ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปอะไร เหล่านี้เป็นต้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทิฏฐิเจตสิกนี้ จำแนกออกเป็น สองประการด้วยกัน ก็คือทิฏฐิสามัญและทิฏฐิพิเศษ ทิฏฐิสามัญก็คือความเห็นผิดที่ เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ จัดเป็นทิฏฐิสามัญ เพราะมีอยู่ประจำทั่วทุกตัวคนและสัตว์เป็นปกติวิสัย เว้นไว้แต่พระอริยบุคคลเท่านั้น จึงจะละความเห็นผิดชนิดนี้ได้ พระอริยบุคคลก็มีอยู่4จำพวกก็คือพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ สักกายทิฏฐินี้ถูกทำลายตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลจึงไม่มีความเห็นว่า เป็นสัตว์บุคคล เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเลย นี้เรียกว่าทิฏฐิสามัญ ส่วนทิฏฐิพิเศษ คือความเห็นผิดที่เป็น นิยตมิจฉาทิฏฐิ3ได้แก่อเหตุกะทิฏฐิความเห็นที่ไม่เชื่อในเหตุ นัตถิกะทิฏฐิความเห็นที่ไม่เชื่อในผล อกิริยทิฏฐิความเห็นที่ไม่เชื่อทั้งเหตุและทั้งผลของกรรม และสัสสตทิฏฐิมีความเห็นว่าเที่ยง คือมีความเห็นว่าจิตวิญญาณ เที่ยง หรือมีความเห็นว่า คนที่ตายจากชาตินี้ไปแล้ว เกิดไปในชาติหน้าก็จะเกิดเป็นคนอีก เกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นคนไปเรื่อยๆ หรือตายจากสุนัขก็จะไปเกิดเป็นสุนัขอย่างนี้อีกไปเรื่อยๆเหล่านี้เป็นต้น เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิมีความเห็นว่าขาดสูญ คือมีความเห็นว่าตายแล้วสูญไม่ต้องเกิดอีกกรรมดีกรรมชั่ว ไม่มีผล เหล่านี้เป็นต้น ตลอดทั้งความเห็นผิดในทิฏฐิ62ประการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ในพรหมชาลสูตร ที่นอกจากสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิพิเศษนี้ ปรากฏได้เฉพาะในบุคคลบางคน และบางโอกาสเท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำในบุคคลอื่นทั่วไป เป็นปกติวิสัยอย่างทิฏฐิสามัญ คือหมายความว่า ทิฏฐิสามัญนี่ เกิดได้กับคนทุกคน ที่ยังเป็นปุถุชน สัตว์ทุกจำพวกที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ นะ แต่ทิฏฐิพิเศษนี้เกิดขึ้นได้กับคนบางคน บางโอกาสบางเวลาไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ ทิฏฐิพิเศษ โดยส่วนมากนี่เกิดขึ้น กับคนที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนมาก นะ แล้วก็เกิดขึ้นกับคนในพระพุทธศาสนาที่บอกว่า ตนเองนับถือศาสนาพุทธ ทิฏฐิพิเศษชนิดนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วย นะคือบางคนในปัจจุบันนี้ ที่นับถือศาสนาพุทธบางคนก็ไม่เชื่อนรกไม่เชื่อสวรรค์ การไม่เชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงนี่แหละเป็นทิฏฐิพิเศษ หรือบางคนก็ไม่เชื่อว่าการฆ่าสัตว์นี้เป็นบาป ไม่มีผลอะไรหรอกเหล่านี้เป็นต้น ความเห็นเช่นนี้ ก็ยังมีอยู่ในคนที่นับถือศาสนาพุทธ การที่เขามีความเห็นเช่นนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ต่อเมื่อเขาได้ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็จะเข้าใจในเรื่องของเหตุของผล เข้าใจในสภาวะธรรม เมื่อเขามีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ย สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องก็ย่อมเกิดขึ้นได้ เมื่อความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นความเห็นผิดก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นคนที่นับถือศาสนาพุทธบางคนก็ ไม่มีทิฏฐิพิเศษเหล่านี้ แม้ตัวเองจะเป็นปุถุชนก็ตามเถอะ ถ้ามีการศึกษาเล่าเรียนมามากแล้วเข้าใจในเรื่องเหตุเรื่องผล ก็จะพ้นจากทิฏฐิพิเศษเหล่านี้ได้เหมือนกัน สำหรับคนที่ศึกษาเล่าเรียน ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็นับว่าเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเรา เพราะอะไรเพราะว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายหรือคนทั้งหลายนั้นเกิดมาพร้อมกับความเห็นผิด เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้เป็นต้น และความเห็นผิดนี้ เป็นอนุสัย นอนเนื่องอยู่ในจิตตสันดานของสัตว์ทั้งหลาย ที่เรียกว่าทิฏฐานุสัย มีความเห็นผิดเป็น อนุสัยนอนเนื่องมา ตั้งแต่แสนโกฏชาติแสนโกฏกัป ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น เราจึงมีความเห็นผิด อยู่ในจิตใจของเรา ตั้งแต่เราเกิดมานี่ เราก็มีความเห็นผิดมากมายหลายอย่างหลายประการ ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะมีความเห็นผิด ทั้ง มี ความเห็นผิดที่เป็นสักกายทิฏฐิ เราก็มีอยู่ประจำ แล้วก็ทิฏฐิพิเศษอีก เราก็มีอยู่ถ้าหากเรา หันหลังให้กับพระศาสนา หันหลังให้ คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยไม่ยอมศึกษาเล่าเรียน แต่ถ้าเราได้ศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของปรมัตถธรรม4แล้ว จากที่มีความเห็นผิดเราก็จะเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกที่เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น ฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และอีกอย่างหนึ่ง มิจฉาทิฏฐินี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่ามีโทษมากแล้วก็มีโทษหนัก นะ มีโทษมากมีโทษหนักยิ่งกว่าอนันตริยกรรมห้า เพราะอนันตริยกรรมห้าอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ตายแล้วตายจากชาตินี้ไปแล้วถ้าใครมีก็ไปเกิดในนรก นะอย่างน้อยๆก็ นะไปเสวยทุกข์อยู่ในอเวจีมหานรกถ้าเป็นสังฆเภทก็หนึ่งกัป เมื่อกัปถูกทำลายแล้วก็ สิ้นเวรสิ้นกรรมก็จะได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมได้ด้วย แต่ว่ามิจฉาทิฏฐินั้นนะไม่มีโอกาส ถึงแม้ว่าโลกจะถูกทำลายมิจฉาทิฏฐิก็ไปเกิดอยู่ในจักรวาลอื่น ดังที่อาตมาได้แสดงไปแล้วใน ตอนก่อนๆตอนที่แล้วมา และอีกอย่างหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่า บุคคลที่มีมิจฉาทิฏฐิ เมื่ออุบัติเกิดขึ้นมาในโลกแล้วย่อมทำให้โลกฉิบหาย สมจริงดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัส เอาไว้ในพระไตรปิฎก เล่มที่33เอกนิบาต ทุกกนิบาตเล่มที่1ภาค2หน้าที่191วรรคที่3พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความฉิบหายมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความทุกข์แก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลคนเดียวนั้นคือใคร คือบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริต เขาทำคนเป็นอันมากออกจากพระสัทธรรมแล้ว ให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล คนเดียวนี้แล เมื่อเกิดขึ้นมาในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความฉิบหาย มิใช่เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนี้แล นี้ก็เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรง ตรัส กับพระภิกษุทั้งหลาย ว่าพวกมิจฉาทิฏฐิคนคนเดียวนี่แหละเมื่อเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็ย่อมทำให้โลกถึงความฉิบหายได้ คือทำให้ตนเองฉิบหายย่อยยับ และยังทำให้คนอื่นฉิบหายย่อยยับไปด้วย ดัง เรื่องราวของครูมักขลิโคสาล เป็นบุคคลตัวอย่างที่เกิดมาแล้วทำตนเอง ให้ฉิบหายแล้วก็ทำผู้อื่นให้ฉิบหายตามไปด้วย ฉะนั้นก็จะได้นำเรื่องราวของครูมักขลิโคสาล มาแสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน มักขลิโคสาลนี้เป็นคณาจารย์เป็นเจ้าหมู่เป็นเจ้าคณะเป็นเจ้าลัทธินะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีเกียรติยศมีคนยกย่องมีคนนับถือมากแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาบวชตามถึง500คน แล้วท่านก็ได้แสดงความเห็นผิด ซึ่งเป็นประเภทอเหตุกะทิฏฐิ คือ มีความเห็นผิด เกี่ยวกับการปฏิเสธเหตุ เกี่ยวกับความ เศร้าหมองความบริสุทธิ์เนี่ยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอันใด นะแต่ก่อนที่จะ ฟังความเห็นของท่านเรามาฟังประวัติก่อน ว่าท่านมีประวัติ อย่างไรบ้าง มีต้นเหตุมาจากอะไรที่ทำให้ ครูมักขลิโคสาลมีความเห็น ชนิดอเหตุกะทิฏฐิ ท่านก็ได้แสดงเอาไว้ว่า ยังมีไอ้ขี้ข้าอีกคนหนึ่ง ไอ้ขี้ข้าก็เป็นภาษาสมัยก่อนนะ สมัยเก่าแก่ เดิมมันคลอดจากท้องแม่นั้น มันคลอดในโรงโค ก็คือ คลอดในเล้าโคในโรงโคในคอกโคนั่นแหละ ครั้นใหญ่แล้วมันก็ไปเป็น ขี้ข้าของเขา วันหนึ่งเจ้าเงิน ใช้ให้แบกน้ำมันเดินไปข้างหน้า เจ้าเงินก็คือเจ้านาย นะเจ้าเงินนั้นเดินมาในเบื้องหลัง หนทางนั้นประกอบไปด้วยเปลือกตม เจ้าเงินนั้นกำชับว่ามาคลิมาคลิ เดินให้ดีนะ ระวังระวังหน่อยดำรงให้ดี อย่าให้พลาดพลั้ง เจ้าเงินเขากำชับยังมิทันจะขาดคำ ไอ้เจ้าขี้ข้าเจ้ากรรม ก็ล้มขมำลงไป น้ำมันก็ตกจากบ่าเสียสิ้นทั้งไห แล้วก็ผุดลุกขึ้นได้ก็กลัวเจ้าเงินจะตีเอา ก็เลยวิ่งหนีไปซึ่งหน้า เจ้าเงินก็เลยฉวย คว้าเอาผ้านุ่งฉุดชายเอาไว้ อ้ายขี้ข้า ซึ่งเป็นทาสนั้น ก็แก้ผ้าออกด้วยฉับไว วิ่งแล่นไป เหลือแต่ตัวเปล่าๆหาผ้านุ่งผ้าห่มไม่ได้ ครั้นนี้เจ้าเงินไปสู่ประเทศที่ไกลพ้นจากเจ้าเงินแล้ว จะหา ผ้านุ่งอีกก็หาไม่ได้ จะกรองใบไม้ก็กรองไม่เป็น นะเขาเรียกว่าเป็นคนโฉเฉาเบาปัญญา และก็แสบท้องเข้าแล้วพอแสบท้องเข้าแล้วคือหิวไม่ได้กินอาหาร ก็สิ้นความละอายเปลือยกายเข้าไป ในบ้านแห่งหนึ่งเพื่อจะไปขอทาน ชาวบ้านก็สำคัญเมื่อเห็นแล้วเนี่ยชาวบ้านเมื่อเห็นแล้วก็สำคัญว่าเป็นพระอรหันต์ ก็ให้ข้าวปลาอาหารขนมของกิน ชื่นชมยินดีด้วยผู้นั้น แล้วก็สำคัญว่า นายมาคลิกนี่ก็เลยสำคัญ ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ นะ เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขาชื่นชม เขายกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ตนเองก็เลย สำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์เหมือนกันกับครูปูรณกัสสปะ แต่นั้นไปก็ถือเพศเปลือยกาย นะการเปลือยกายนี่แหละเป็นเพศบรรพชา เหมือนกับครูปูรณกัสสปะโง่ปราศจากปัญญา บวชแก้ผ้ามีลูกศิษย์ลูกหาถึง500 คน ตั้งตัวตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็สั่งสอนลูกศิษย์ นะ ปรากฏนามว่า ครูมัคคลิโคสาร ถือเอาคำที่เจ้าเงินเขากำชับว่ามาคลิกมาคลินั่นแหละ กับกิริยาที่คลอดจากท้องแม่ ในโรงโคนั้นมาผสมเข้ากัน จึงได้ชื่อว่ามัคคลิโคสารด้วยประการชนิดเลย อันนี้ก็เป็นประวัติของครูมัคคลิโคสาร ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อมัคคลิโคสารได้เป็นพระอรหันต์โดยการแต่งตั้งจากประชาชนแล้ว เห็นประชาชนเขานับหน้าถือตายกย่อง เขาพากันคิดว่าเป็นพระอรหันต์ ก็มีการกราบไหว้บูชา ให้ของกินของใช้เป็นต้น ตัวของแกเองก็เลยคิดว่าแกเองนี่ก็เป็นพระอรหันต์ดังที่เขายกย่องนับถือนั่นแหละ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาออกบวชตาม ถึง500คนพากันแก้ผ้าเดินโทงโทงอยู่ แล้วแกก็สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาของแก มาดูคำสั่งสอนของครูมัคคลิโคสารว่าเขาจะสั่งสอนลูกศิษย์ของเขาอย่างไรบ้าง แกก็สั่งสอนลูกศิษย์ของแกว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย เพื่อความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาเหตุมิได้หาปัจจัยมิได้ ย่อมเศร้าหมอง ย่อมไม่มีเหตุย่อมไม่มีปัจจัยเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาเหตุมิได้หาปัจจัยมิได้ ย่อมบริสุทธิ์ ไม่มีการกระทำของตนเอง ไม่มีการกระทำของผู้อื่น ไม่มีการกระทำของบุรุษ ไม่มีกำลัง ไม่มีความเพียร ไม่มีเรี่ยวแรงของบุรุษ ไม่มีความบากบั่นของบุรุษ สัตว์ทั้งปวงปานะทั้งปวงภูตทั้งปวงชีวะทั้งปวง ล้วนไม่มีอำนาจ ไม่มีกำลัง ไม่มีความเพียร แปรไปตามเคราะห์ดีและเคราะห์ร้าย ตามความประจวบตามความเป็นเอง ย่อมเสวยสุขเสวยทุกข์ในอภิชาติทั้งหกเท่านั้น อันหนึ่งกำเนิดที่เป็นประธาน 1,406,000 กัป กรรม500 กัป กรรม5 กรรม3 กรรม1ทำกึ่ง ปฏิปทา62อันตรกัป62อภิชาติ6ปุริสภูมิ8อาชีวกะ 4,900 ปริพาชก 4,900 นาควาส 4,900 อินทรีย์ 2,000 นรก 3,000 รัชโชธาต36 สัญญีครัน7อสัญญีครัน7นิคันถีครัน7เทวดา7มนุษย์7ปีศาจ7สะ7ปวุตตะ7ปวุตตะ700เหวใหญ่7เหวน้อย700สุบิน7สุบิน700จุลมหากัป8 ล้านเหล่านี้ ที่พาลและบัณฑิตเร่ร่อนท่องเที่ยวไป แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ด้วยความหวังว่าเราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผลให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้วจักทำที่สุด ให้หมดไปได้ด้วย จักทำ ที่สุดสิ้นด้วยศีลด้วยพรตด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้ไม่มีในที่นี้ สุขทุกข์ทำให้สิ้นสุดได้เหมือนกับ ตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลย ไม่มีความเสื่อมความเจริญไม่มีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง พาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปจากทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไปย่อมคลี่ขยายไปเองฉะนั้นดังนี้ ทั้งหมดนี้ก็เป็น วาทะของครูมักขลิโคสาร ที่ได้สอนลูกศิษย์ทุกๆวัน คือเมื่อสรุปคำสอนของครูมักขลิโคสารแล้ว ก็เป็นคำสอนที่ปฏิเสธเหตุปัจจัยทั้งหมด ก็คือคนที่จะพ้นจากการตายการเกิดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการ บำเพ็ญศีลบำเพ็ญพรตบำเพ็ญตบะหรือประพฤติพรหมจรรย์ การทำเช่นนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้หมดทุกข์สิ้นทุกข์ได้ นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือปฏิเสธว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยแห่งความเศร้าหมอง นะคือคนที่จะเศร้าหมองก็เศร้าหมองเองทุกข์ก็ทุกข์เองไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ให้ จิตใจถึงความบริสุทธิ์ให้ถึงความสุขก็ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเหมือนกัน ก็คือปฏิเสธเหตุทั้งหมด ก็คือปฏิเสธ กรรมนั่นแหละคือการกระทำนั่นแหละ คนที่จะพ้นจากทุกข์ได้เนี่ย ก็เหมือนกับ อะไรกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป เดี๋ยวด้ายมันก็คลี่ขยายไปเองนั่นแหละนะ ก็ต้องใช้เวลาเวียนตายเวียนเกิดทั้งคนพาลทั้งบัณฑิตเนี่ย นะเวียนตายเวียนเกิดอยู่ประมาณ9 ล้านกัป8 ล้านกัปนะน่าจะ8 ล้านกัป แล้วก็จะสิ้นทุกข์เองเนี่ย โดยไม่ต้องไป รักษาศีลไม่ต้องไป เจริญสติปัฏฐานไม่ต้องไปเจริญวิปัสสนาให้เสียเวลาหรอกนะปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละนะพอถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวก็จะสิ้นจากทุกข์ไปเองเหล่านี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็เป็นคำสอนของครูมักขลิโคสารถ้าท่านทั้งหลายต้องการเนื้อความโดยพิสดารก็ไปอ่าน เพิ่มเติมในอรรถกถาแห่งสามัญญผลสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 เอาละท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้นะก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะเพราะเวลาหมดเวลาแล้วนะอาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มี ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต และอบรมไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาเพื่อความพ้นจากวัฏทุกข์ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร